สวัสดีค่ะ เคชมค่ะ เจ้าของเพจย้อนวัยไม่ใช่ศัลยกรรมนะคะ วันนี้ชมมีเคล็ดลับที่จะปกป้องผิวจากแสงแดดค่ะ นั่นคือการทานผลิตภัณฑ์ที่มี antioxidant ค่ะ ชมเคยพูดไปแล้วว่าเราเลือกทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยทำให้เราฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำ ไม่ burn จากแสงแดดได้ค่ะ ถ้าพูดถึงนวัตกรรมในการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำให้ผิวของเราขาวใสได้ สมัยก่อนคงเป็นวิตามินซี แล้วก็มีแอลกลูตาไทโอน แต่วันนี้ค่ะชมมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดแนะนำช่วยในเรื่องของการซ่อมเซลล์ผิวจากการ burn จากแสงแดดถึงระดับ ดี เอ็น เอ หรือชั้นหนังแท้ นั่นคือนวัตกรรมใหม่ซึ่งตอนนี้คนทั้งโลกนะคะ เขานิยมเลือกทานกัน นั่นก็คือสารสกัดจากเมลอนสีทองสายพันธุ์ฝรั่งเศส ที่เรียกว่า เอส โอ ดี ค่ะ ย้ำนะคะ เอส โอ ดี ค่ะ ซึ่งเป็น Super Antioxidant ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว ซ่อมเซลล์ผิว ไม่ว่าคุณจะ burn จากแสงแดด เหมือนกับคุณทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารกันแดดในตัว นอกจากเราทาครีมกันแดดแล้วที่ผิวหน้า ถ้าเราได้ทานผลิตภัณฑ์ที่เป็น เอส โอ ดี เข้าไปด้วย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าคุณจะเกิดปัญหาริ้วรอยก่อนวัย เพราะว่ามันเข้าไปซ่อมเซลล์ผิวถึงระดับ ดี เอ็น เอ ค่ะ ลองหาผลิตภัณฑ์ที่มี เอส โอ ดี เมลอนสีทอง และแนะนำว่าต้องเป็นสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะ ลองเลือกทานดู รับรองได้เลยว่าเห็นผลดีกว่าทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลูตาไทโอนแน่นอนค่ะ